ไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่า power bank ความจุถึง สองหมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยไม่ถึง สอง ชั่วโมง นี่มันเร็วกว่ามือถือบางรุ่นอีกนะครับ
สองปัญหาใหญ่ที่คนใช้ power bank ทุกคนนะครับไม่อยากเจอปัญหาแรกนะครับก็คือชาร์จไฟช้าเพราะกำลังไฟของ power bank มันน้อยเกินไป ไม่ว่าจะเอามาใช้ชาร์จมือถือชาร์จโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook เนี่ยมันช่างช้าเหลือเกิน สอง เมื่อใช้ power bank จนไฟหมดเกลี้ยง ไม่ต้องเอาความจุเยอะมากนะ เอากลางๆประมาณ สองหมื่น มิลลิแอมป์เนี่ยโอ้โหทำไมต้องหกถึงสิบสอง ชั่วโมง มันนานไปไหมอะ แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่เจอ สอง ปัญหานี้มาก่อนนะครับ ก็เลยไปค้นข้อมูลดูว่าเออมันมี power bank ตัวไหนที่แบบชาร์จไวๆ ไวกว่า สี่สิบ วัตต์ สี่สิบห้า วัตต์นะฮะ มีบ้างไหม แล้วก็ชาร์จไฟเร็วๆด้วย จนไปค้นเจอตัวนี้ครับ yooboa PD ยี่สิบสอง Version 65 วัตต์ ซึ่งมันชาร์จไวมากๆ เราสามารถที่จะชาร์จทั้งมือถือโน้ตบุ๊กหรือ MacBook ด้วยความเร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ และที่สำคัญเมื่อแบตของ power bank มันหมดเกลี้ยงนะครับ เราสามารถชาร์จมันกลับคืนด้วยความเร็ว หกสิบห้า วัตต์เหมือนกันจะบอกว่าเร็วมากๆ เร็วกว่า power bank สองหมื่น มิลลิแอมป์ยี่ห้ออื่นนะครับ ประมาณ สาม เท่าเลยนะครับ ได้ทำการทดสอบแล้วนะครับ เผื่อใครนะครับที่ไม่ชอบรอแรงนานเหมือนผมนะครับ จะชอบเหมือนกันลองมาดูรีวิวนี้ดูครับ
นี่คือกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับ นี่ฮะข้างในก็จะเป็นกล่องสีน้ำตาลแบบนี้มานะครับ มี power bank อยู่ในถุงมานะครับ มีสายชาร์จ Type C มาให้นะครับ โห นี่แบบว่าดูพรีเมียมนะครับนี่ มีสายชาร์จ built-in ให้ทั้ง Type C แล้วก็ Lightning เลยนะครับ ตัวนี้ มีฉลากมอกชัดเจนครับ มีพอร์ตชาร์จไวให้ครบครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละอัน พอร์ตสีส้มทั้งหมดจะเป็นพอร์ตชาร์จไวนะครับ ไวที่สุดก็คือเป็น Type C นะครับ ตัวนี้ Input Output นะครับ ออกมาที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ไม่ว่าเราจะชาร์จมือถือหรือว่าชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ ได้ พี ดี หกสิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น Type A นะครับ ชาร์จไว หกสิบ วัตต์ ส่วนอันนี้เป็น Input อย่างเดียวนะครับ เป็นพอร์ต Lightning เดี๋ยวเรามาลองชาร์จด้วยพอร์ตที่เร็วที่สุดกันก่อนเลยนะครับ พี ดี หกสิบห้า วัตต์ ตัวนี้ผมจะใช้ชาร์จ Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษ สองจุดศูนย์ นะครับ และที่ power bank ตัวนี้นะครับพิเศษนะครับเขาจะมีสถานะชาร์จไวนะครับ ถ้าชาร์จไฟขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับ แสดงว่ามือถือของเรานะครับรองรับชาร์จไวครับ ไม่ว่าเราจะเอาไปใช้ชาร์จอุปกรณ์ตัวไหน ถ้าไฟสีแดงตัวนี้ขึ้นนะครับ รับรองได้ว่าเร็วสะใจแน่นอนครับ เพราะรองรับชาร์จไว ต่อมาเราจะมาลองชาร์จด้วยพอร์ต Type A ตัวนี้ แม้ว่าจะเป็นพอร์ตชาร์จไวนะครับ แต่ผมจะใช้ชาร์จ iPhone ของผม ซึ่งมันเป็นรุ่นเก่าเป็น Lightning นะครับ นี่นะฮะ ไฟชาร์จขึ้นนะครับ ให้ดูสถานะนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่ขึ้นไฟสีแดง fast charge นะครับ ยังคงอยู่ที่ ยู เอส บี Type A ที่เป็นชาร์จไวนะครับ อ่ะผมจะแปลงสายนะครับ เป็น Type C นะครับ แล้วผมจะมาชาร์จกับ Poco เอ็ม ทรี นะครับ มือถือของ Xiaomi นะครับ ซึ่งรุ่นนี้รองรับชาร์จไวนะครับ เดี๋ยวดูนะครับพอผมชาร์จนะครับ อ่า ที่มือถือเสี่ยวมี่จะขึ้นชาร์จด่วนทันที เอาเรามาดูสถานะนะครับ อย่าเพิ่งตกใจครับ เครื่องกำลังปรับจูนครับ เดี๋ยวสักพักเห็นไหมครับ ไฟสีแดงขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ รองรับชาร์จไวครับ ต่อมาเราจะมาลองสาย built-in กันบ้างนะครับ อ่ามาเริ่มกันที่ Type C ก่อนเลยนะครับ Type C ตัวนี้ หกสิบ วัตต์นะครับ นี่นะฮะ เราเสียบไปที่ Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ แม้ว่าเพื่อนๆจะเห็นว่ามันขึ้นชาร์จด่วนพิเศษเฉยๆนะครับ เวลาที่เสียบครั้งแรก แต่ให้รอสักครู่นะครับ หลังจากเครื่องทำการจูนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะกลายเป็นชาร์จด่วนพิเศษ สองจุดศูนย์ เองครับ ในขณะที่ยังชาร์จ Samsung อยู่นะครับ ผมก็จะเอาสาย Lightning ที่เป็น Built-in นะครับ มาชาร์จตัว iPhone ด้วยนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ เราจะสามารถชาร์จได้พร้อมๆกันเลยนะครับ สาย Built-in ของเขา ซึ่งสาย Lightning นะครับ ที่ Built-in ตัวนี้จะเป็น สิบจุดห้า วัตต์ครับ ไฟสถานะแบตสามารถเช็คได้ตรงนี้นะครับ ถ้าไฟเต็มจะ สี่ เมตร หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้ว ผมจะรีวิว power bank ทั้งที ทำไมไม่รู้จักชาร์จไฟให้มันเต็มกว่า ผมตั้งใจให้ไฟมันหมดครับ เอาให้หมดเกลี้ยงเลย แล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบการชาร์จไวให้ดูครับ เพื่อนๆจะต้องทึ่งแน่ๆ ก็จะชาร์จมือถืออยู่สองเครื่อง แต่แบตมันยังหมดช้าเกินไป ผมจะชาร์จมันทีเดียวสี่เครื่องเลย ผมต้องการให้แบตหมดไวที่สุด ผมจะได้มาทดสอบการชาร์จแบตได้ นี่ ผมชาร์จทีเดียวสี่เครื่องเลย อ่า โหดไปไหนจะโหดไปไหน ให้แบตหมดไวที่สุดครับ เรียบร้อยครับเพื่อน ไฟหมดเกลี้ยงแล้ว วิธีดูว่าไฟหมดเกลี้ยงนะครับ กดที่ปุ่มครั้งหนึ่งนะครับ ไฟกระพริบแบบนี้คือแบตหมดเกลี้ยงนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาชาร์จไฟให้พิกาชูดิครับ นี่ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ โอ้โห พิกาชูถึงกับร้องไม่มีไฟเลยครับ ที่ชาร์จเร็วที่สุดของ power bank ตัวนี้คือใช้หัวชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ตรงนี้ผมใช้ eLoop สี่สิบสอง นะครับ นี่นะฮะ ก็เสียบปลั๊กไฟไปเลยครับ อ่า ซึ่งที่จริงเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้ชาร์จได้นะ แต่สายตัวเนี้ยมันแค่ หกสิบ วัตต์ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จให้ดูนะครับ นี่ แล้วเวลาที่เราชาร์จอ่ะ เห็นป่ะ fast charge แบบนี้ก็จะขึ้นครับ แต่ผมจะไม่ใช้สายนี้ชาร์จนะครับ ผมจะใช้สายชาร์จ ซี ทู ซี นะครับ eLoop เอส หก ตัวนี้นะครับ ห้า แอมป์ในการทดสอบเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดครับ ผมก็จะเสียบกับอะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์ eLoop สี่สิบสอง นะครับ แล้วเพื่อนๆครับ จะให้ดูอะไรนี่นะฮะ เล่นไปเล่นมานะครับ แบตหมดเกลี้ยงจริงเพื่อนๆ แม้แต่ไฟกระพริบก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ อ่ะ เรามาลองเสียบชาร์จกันดูนะครับ ด้วยพอร์ต พี ดี หกสิบห้า วัตต์ พอร์ตที่เร็วที่สุดของ power bank ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นนะฮะ เห็นไหมฮะ ไฟสีแดงขึ้นแปลว่ากำลังชาร์จไวอยู่นะครับ ไฟหนึ่งเม็ดกระพริบแสดงว่าแบตมันหมดเกลี้ยงจริงๆนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเวลานะครับเพื่อนๆ อ่ะ ผมจะกดจับเวลานะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เที่ยงนะครับ เที่ยงสามสิบหกนาทีนะครับ เที่ยงสามสิบหกนาที ซึ่งถ้าเป็น power bank ตัวอื่นนะครับเพื่อนๆ มันจะต้องใช้เวลาเยอะมากนะครับในการชาร์จให้แบต เต็มนะครับ ผมจะชาร์จไฟนะครับ จนกระทั่งแบตเตอรี่นะครับ ขึ้นไปจนถึง สี่ เม็ดไฟจะต้องไม่กระพริบ นั่นแปลว่าแบตของ power bank สองหมื่น มิลลิแอมป์ตัวนี้ เต็มแล้วแน่นอนนะครับ คือถ้าเป็น power bank ทั่วไปที่ผมเคยชาร์จมานะ มันจะต้องมีเต็มประมาณหกโมงเย็นถึงทุ่ม อันนี้คือเร็วแล้วนะครับ แต่ถ้าอย่างช้าอย่างเลวร้ายเนี่ยน่าจะประมาณนะ สองสามทุ่มสี่ทุ่มนะฮะ เคยมาแล้วนะฮะที่บ้านมีหลายตัวนะครับ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้นะครับ เวลาจะหยุดที่เท่าไหร่ เที่ยงครึ่ง จะชาร์จแบต สองหมื่น มิลลิแอมป์เต็มตอนกี่โมงนะฮะ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ
สิบสามนาฬิกา สี่นาฬิกา
โอ้โห ไฟเต็มแล้วครับเพื่อนๆ นี่ไม่กระพริบแล้วนะครับ ใช้เวลาไปแค่หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีเองครับเพื่อนๆ อือหือนี่มันเร็วกว่าสเปคในโบชัวอีกนะ เพราะในโบชัวบอกไว้ว่า สองชั่วโมงครึ่งครับ แค่นี้ก็เร็วกว่ายี่ห้ออื่น เยอะมากแล้วครับ ใครเจอเร็วกว่านี้บอกผมด้วยนะครับ ผมชอบมาก power bank ที่ชาร์จเร็วๆเนี่ย ไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่า power bank ความจุถึง สองหมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยไม่ถึง สอง ชั่วโมง นี่มันเร็วกว่ามือถือบางรุ่นอีกนะครับ ส่วนที่จับเวลาของผมอันล่างเนี่ย เพราะว่าผมใช้เป็นตัวฟรีอยู่นะครับ มันเลยจับได้แค่นี้นะฮะ ให้เพื่อนๆดูนาฬิกาเอาดีกว่านะครับ ว่าผมเริ่มต้นชาร์จตอนเที่ยง สามสิบหก นาทีนะครับ นี่มันยังไม่ถึงเลยนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ กรัมครับ ระบบความปลอดภัยอุ่นใจครบๆเลยครับเพื่อนๆสัญลักษณ์มอกนะครับ เอาขึ้นเครื่องบินได้นะครับ แล้วก็ Fresh Gadget นะครับ รับประกันว่าแบตไม่ระเบิดแน่นอน วงเงินประกันสูงสุดถึง สองแสน บาทเลยครับเพื่อนๆ
อยู่ที่ไหนก็อุ่นใจ ชาร์จไวมันอยู่บ้าน แค่มี yooboa พี ดี ยี่สิบสอง Version 65 วัตต์อยู่กับตัวครับ ท่านเพื่อจะตาม Power Bank yooboa ตัวนี้นะครับ ผมปักพิกัดตะกร้าไว้ให้หน้าคลิปเลยครับ